อย่าลืมกดติดตามช่อง HA AutoReviews เพื่อไม่พลาดการรีวิวรถรุ่นใหม่ล่าสุด วันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับรถบรรทุกขนาดกลางที่ได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องและถูกยกย่องเรื่องความทนทาน ความคุ้มค่าและการพัฒนาเทคโนโลยีอย่างไม่หยุดยั้งกับ Isuzu ELF รุ่นปี สองพันยี่สิบหก รถรุ่นนี้ถือเป็นสัญลักษณ์ของความสำเร็จในตลาดเชิงพาณิชย์ของ Isuzu ทั่วโลก โดยเฉพาะในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่มีการใช้งานกันอย่างแพร่หลาย และในปี สองพันยี่สิบหก นี้ Isuzu ได้ปรับปรุงและเพิ่มคุณสมบัติใหม่เพื่อให้สอดคล้องกับความต้องการด้านการขนส่งที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว Isuzu ELF สองพันยี่สิบหก มาพร้อมการออกแบบที่ทันสมัยยิ่งขึ้น กระจังหน้าถูกปรับใหม่ให้ดูโฉบเฉี่ยวแข็งแรงพร้อมไฟหน้าเลดที่มีระบบ Daytime Running Light ช่วยเพิ่มความปลอดภัยขณะขับขี่ในทุกสภาพถนน รูปลักษณ์โดยรวมยังคงเอกลักษณ์ของ ELF ไว้อย่างชัดเจนแต่ใส่รายละเอียดที่ทันสมัยมากขึ้น เส้นสายที่ตัวถังถูกออกแบบให้มีความลู่ลมเพื่อช่วยลดแรงต้านอากาศและยังช่วยประหยัดน้ำมันมากกว่าเดิม ห้องโดยสารของ ELF สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบใหม่เพื่อความสะดวกสบายของผู้ขับและผู้โดยสาร เบาะนั่งถูกปรับปรุงให้รองรับสรีระได้ดียิ่งขึ้น มีการใช้วัสดุคุณภาพสูงและทนทานต่อการใช้งานในเชิงพาณิชย์ ระบบปรับอากาศถูกพัฒนาให้กระจายความเย็นได้ทั่วถึงและรวดเร็ว พร้อมด้วยช่องเก็บของหลายตำแหน่งที่เหมาะกับการใช้งานจริง อีกทั้งยังมีพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันที่ควบคุมระบบบันเทิงและการเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนได้อย่างสะดวกสบาย ด้านเทคโนโลยีความปลอดภัย ELF สองพันยี่สิบหก มาพร้อมระบบช่วยเหลือผู้ขับที่ทันสมัย เช่นระบบเบรก เอ บี เอส ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันรวมถึงถุงลมนิรภัยที่เสริมความปลอดภัยในกรณีเกิดอุบัติเหตุ รุ่นใหม่ยังติดตั้งกล้องรอบคันและเซ็นเซอร์จอดรถเพื่อช่วยให้การขับขี่ในเมืองหรือพื้นที่แคบเป็นเรื่องง่ายขึ้น เพิ่มความมั่นใจในการใช้งานทุกสถานการณ์ ในด้านสมรรถนะการขับเคลื่อน Isuzu ELF สองพันยี่สิบหก ใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบที่ผ่านมาตรฐานการปล่อยมลพิษยูโร หก ให้กำลังสูงขึ้นแต่ยังคงประหยัดน้ำมันและทนทานตามแบบฉบับของ Isuzu เครื่องยนต์ใหม่ถูกปรับแต่งให้ตอบสนองรวดเร็วขึ้นทั้งในรอบต่ำและรอบสูง ทำให้เหมาะสำหรับการใช้งานที่ต้องการแรงบรรทุกและการขับทางไกล ระบบเกียร์ก็ถูกปรับปรุงให้เปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลขึ้น และช่วยให้ผู้ขับลดความเหนื่อยล้าเมื่อต้องเดินทางเป็นเวลานาน สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างคือ Isuzu ได้ใส่ใจในเรื่องการดูแลรักษาโดยออกแบบเครื่องยนต์และระบบต่างๆ ให้เข้าถึงง่ายลดเวลาและค่าใช้จ่ายในการซ่อมบำรุง ซึ่งถือเป็นจุดเด่นที่ทำให้ ELF ครองใจผู้ประกอบการทั่วโลกมาอย่างยาวนาน และในปี สองพันยี่สิบหก นี้ยังเพิ่มระบบการตรวจสอบสภาพรถแบบเรียลไทม์ที่สามารถแจ้งเตือนผ่านแอปพลิเคชันได้ทันทีทำให้ผู้ขับหรือเจ้าของกิจการสามารถวางแผนการใช้งานและบำรุงรักษาได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในด้านการบรรทุก ELF สองพันยี่สิบหก ยังคงมีตัวเลือกหลายขนาดทั้งแบบช่วงสั้น ช่วงกลางและช่วงยาวเพื่อให้เหมาะกับการใช้งานหลากหลายประเภทธุรกิจ โครงสร้างแชสซีได้รับการเสริมความแข็งแรงให้รองรับน้ำหนักบรรทุกได้มากขึ้น โดยไม่กระทบต่อสมรรถนะการขับขี่ ระบบกันสะเทือนถูกออกแบบมาเพื่อรองรับทั้งความทนทานและความนุ่มนวลในการขับขี่ ทำให้ทั้งผู้ขับและสินค้าเดินทางถึงจุดหมายปลายทางอย่างปลอดภัยและมั่นใจ Isuzu ELF สองพันยี่สิบหก ยังใส่ใจในสิ่งแวดล้อมด้วยการพัฒนาเครื่องยนต์ที่ปล่อยไอเสียต่ำลงและใช้เทคโนโลยีที่ช่วยลดการใช้พลังงาน อีกทั้งยังมีรุ่นที่รองรับการใช้เชื้อเพลิงทางเลือกซึ่งเหมาะกับแนวโน้มตลาดในอนาคตที่ต้องการความยั่งยืนมากขึ้น ความสมดุลระหว่างพลังงานประสิทธิภาพและความรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อมถือเป็นสิ่งที่ Isuzu นำมาใช้กับ ELF รุ่นใหม่นี้ เมื่อรวมทั้งหมด Isuzu ELF สองพันยี่สิบหก จึงเป็นรถบรรทุกที่ตอบโจทย์ทั้งเรื่องความทนทาน สมรรถนะความสะดวกสบายเทคโนโลยีและความคุ้มค่าถือเป็นทางเลือกที่ผู้ประกอบการและธุรกิจขนส่งไม่ควรมองข้าม หากคุณกำลังมองหารถบรรทุกที่เชื่อถือได้และสามารถพัฒนาไปพร้อมกับอนาคต ELF สองพันยี่สิบหก คือคำตอบ นี่คือการรีวิวจาก HA AutoReviews อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมการรีวิวรถรุ่นใหม่ล่าสุด และข้อมูลที่น่าสนใจเกี่ยวกับยานยนต์อีกมากมาย กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปถัดไป ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า